กราบสบายดีปะลุงกราบสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม
สบายดีพี่น้อง กินหอยกินหอย
ช่องบ่าวต่ายเนาะพบพ้อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆลงทุ่งคือเก่ามื้อนี้
มากินข้าวอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่ได้เช้าพี่น้องมันสิเพลนเลยเพราะกระเหาะ
มารอเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หยังแหน่มื้อนี้ ตอนนี้ก็กำ
ทั้งเบิ่งบัดเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย
ลังกินข้าวกินน้ำกันซะก่อน
ข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อขายปลาแห้งบักหลายๆเลย มามาสวยก็ให้พ่อเอา
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
มีเวลาก็คุดเอา
กินข้าวกับจิ้มหอยทรายพี่น้องเอ้ย แซ่บๆแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ
น้องตุ้ย
เชื่อแต่ว่ามัน บ่คายเมื่อวาน
เอาหลังจากกินข้าวแล้วปะลุงเอ้ย ก็มาลงมาหาขุดจิรอน้ำนี่แหละเนาะ อันนี้ก็ เป็นสีลงไปฮอดพุ่นแหละ เฒ่าแม่กับซุมนาบ่าวก็ ขึ้นมาก่อนนะปะลุงเอ้ย มาเลาะเบิ่งนำกันซะก่อน ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ กำลังขุดปะลุงเอ้ย
มาขุดพี่น้อง
ฮะกุ๊บ
อืม
โตสิรอ
กำลังขุดเลย จิกันเอาแบบนี้เลยได้ปะลุงเอ้ย โอ้นะหูมันนะ
เด็ดโตบัดพี่น้อง
นี่ หูมัน โตมันก็
พูดแล้วก็ใส่ขี้ได้เลยจ้ะ
เอา เฮาเจือนไปแนวนี้มันก็สิตื้นแน่เนาะ ก็สิบ่เลิกไปได้
ผัดบดชื่อ
เอา มาเบิ่งทางเขาแม่กันปะลุงเอ้ย ผู้อยู่เทิงผู้ พากระซับลุมบุมบับมันอยู่ เอา บ้านนี้ก็กำลังขุดปะลุงเอ้ย
กำลังขุดกำลังเจียนพี่น้องเอ้ย ลึก
เอา กำลังขุดเบิ่ง ว่าเป็นอะไรเนาะมื้อนี้ก็ ลุ้นนำกันอีกว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด จักหน่อยเราก็จั่งสิได้ไปขุดปะลุงเอ้ย
อะไร บ่เห็นมีโตมัน ที่มันมีแต่หูละล่ะเฮ้ย เรียกว่าหูเป่า ฮะ หวยได้เป็นอะไรอยู่ อืมได้ บ่มีเล็บใส่กันยาก เอ้าคนกุดช้ำ อืม อืม ไม่ใส่เลยบ่มี
ตัวเนี่ยอยู่เนาะ
ใส่ขี้เลยได้พี่น้องเลย อืม
ขุดเจือนเป็นแนวนี้บานนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วปะลุงเอ้ยมาเบิ่งนำกัน ของแม่น้องเดือน เนาะ ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ของเฒ่าแม่ ของเฮาปะลุงเอ้ย นี่นะ มาถาลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้จักพูดจักห่อ เอาบาดนี้กำลังเฮ็ดพูดเฮ็ดห่อเนาะ อืม ว่าสิได้เท่าใด เอา กำลังเฮ็ดห่อ
งัวเฮานะเหาะว่านาง
บ่ งัวเขา
งัวเอ้ย
นี่ปะลุงเอ้ย เฮ็ดเป็นห่อแบบซี้แหละ โตมันน้อยก็เก็บออก
วานนี่จักโมงนางมึงเมื่อ
ไปโมงไป
จักโมง
สองโมง
มันเฮาไปสวยเนาะ โมงจะบอก เห็นเป็นสวยแหละ ใจจนแบบเก็บ
เอา
บอกลงบอกว่าแจกยากิน เก็บใส่กระตามันหมดแล้วมันก็ทำไป
สวัสดีป่ะลุง
เอาบาดนี้ให้น้องวิวเก็บใส่กระตา นับเบิ่งว่าสิได้จักห่อเนาะ
สอง สาม สี่ หก เจ็ด
จะคู่โลตามไปตัวใหญ่
อืม
แปด เก้า สิบ
แล้วเราวันนี้กินเอาบนเดียว
เอ็ด สอง สาม
ร้องแต่นำเมืองไม้นั่ง เมืองไม้
สอง
เอา กำลังห่อไปปะลุงเอ้ย
หก เจ็ด เก้า
อืม อืม พู้นน่ะ ของแม่น้องเดือนก็ อืม โตมีโตใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่หมอต่อแล้ว ได้แต่สี่ อ้าวหมอเอาขึ้น
อืม
อืม หมอเอาใส่มันเอา
เอา รวมกันได้เท่าใดน้องบิว
เก้าสี่ห่อ
มานั่งนะ
โอ้ ซาวสี่ห่อ ของแม่น้องเดือนเด้ซะ
สิบสอง
ลอง
โอ้ ได้หลายเนาะมื้อนี้ อืม ได้ซาวสี่เนาะของแม่น้องเดือนสิบสองห่อ
แม่นพี่น้อง
โอ้ ได้หลายคักบ่ลุงเอ้ยมื้อนี้ เอาละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเราก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายต่อไปปะลุงเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้กล่าวคำว่าสบายด
สบา
ี
ไปพี่น้อง
ยดีปะลุง
ลาไปก่อนปะลุงเอ้ย